เรียบร้อยเดี๋ยวเราปิดไว้ อุ้ย น่ากินมาก ได้เวลากินข้าวแล้วทุกคน วันนี้ก็จะมีเมนู ไข่ออนเซ็น ชะอมลวก น้ำพริกปลาป่น ยังกรอบอยู่เลยอะทำตั้งนานแล้ว เด็กอยากกินข้าวทอดอีกแล้ว คลิปที่แล้วก็ทำข้าวทอด คลิปนี้ทำข้าวทอดอีกแล้ว แต่วันนี้ก็จะใส่ไอ้นี่ไปด้วยนะ ไส้กรอก เราทอดไส้กรอกเสร็จปั๊บเราก็มาทำให้มันแบบเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็คลุกไปกับข้าวทอด ใส่ใบมะกรูดไปด้วยนะ เพิ่มความหอม กลิ่นหอมมาก วันนี้ก็จะทำเหมือนเดิม เป็นพิมพ์ใหญ่แล้วกัน พิมพ์ใหญ่ทำง่ายนะ เดี๋ยวพักไว้ก่อน เหมือนเดิมไม่มีอะไรมาก เราก็จะมีพิมพ์ของเรา เหมือนคลิปที่แล้วเป๊ะ แต่ว่าส่วนผสมของข้าวทอดก็จะไม่เหมือนกันนะ มีพิมพ์นี่ง่ายมากเลยนะ พิมพ์มันก็จะมีหลายรูปอยู่นะ เหมือนจะซื้อสี่เหลี่ยมหรืออะไรมาอีกอันนึงนี่แหละ กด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  นะ ง่ายมาก เสร็จแล้วไม่ถึง10นาที เสร็จเรียบร้อย เมนูของเราวันนี้ ว่าจะลวกชะอม กินกับน้ำพริก เดี๋ยวเราจะทำน้ำพริกให้ดู ทำน้ำพริกอะไรดี น้ำพริกพริกปลาป่นดีกว่า กินกับชะอมลวกแล้วก็ไข่ออนเซ็นนะ เดี๋ยวเราต้องรูดใบมันก่อน ถ้าใครจะต้มเลยแล้วก็แบบรูดกินทีหลังได้นะ แต่เราอะจะรูดออกก่อน เพราะเพื่อความสะดวกในการกิน ที่จริงเอาไปแบบทอดไข่ชะอมก็อร่อยนะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาลวกแบบง่ายๆเลย เดี๋ยวไปต้มน้ำก่อน โอเค น้ำเดือดละ ลวกเลย ชะอมแบบง่ายๆ ตักน้ำใส่ ฟืบ ให้น้ำท่วมๆ เรียบร้อย เดี๋ยวเราปิดไว้ ทำไข่ออนเซ็นต่อเลย น้ำที่เราต้มเมื่อกี้นะ ต่อไปเรามาทำไข่ออนเซ็นกัน เราชอบมากไข่ออนเซ็น เพราะว่ามันหวานทุกคน วันนี้เรากิน3ฟอง ปิดฝาไว้ 10 นาที น้องๆที่ปิดฝาอยู่รออยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ไข่พอครบ 10 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำร้อนออก แล้วเราก็จะใส่น้ำเย็นไปแทน เดี๋ยวเราแช่น้ำเย็นไว้นะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าไข่ออนเซ็นของเราออกมาแบบสวยน่ากินหรือเปล่า ทุกคนมาดูกันว่ามันจะเป็นไข่ออนเซ็นไหม อุ๊ย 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 น่ากินมาก อุ๊ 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 แตก อันนี้แตก อู้ ดึง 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 น่าอร่อยมากเลยอ่ะ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำพริกปลาป่นนะ อันนี้เป็น พริกป่น อันนี้ก็คือเป็น ปลาป่น แล้วเราก็จะใส่ น้ำปลาลงไป พอ เดี๋ยวเค็ม แค่นี้เลยทุกคน เสร็จแล้ว เรียบร้อย ก็จะข้นๆหน่อย เดี๋ยวเราไปเติมน้ำเปล่านะ นี่เขาก็จะข้นๆประมาณนี้นะ ได้เวลากินข้าวแล้วทุกคน วันนี้ก็จะมีเมนู ไข่ออนเซ็น แล้วก็ ชะอมลวก น้ำพริกปลาป่น อันนี้เป็นเมนูของเด็กนะ เดี๋ยวชิมให้ดูหนึ่งอัน ชิมให้ดูนิดนึงดีกว่า อันนี้มันเป็นอันที่แบบ แตกนะ ยังกรอบอยู่เลยอะทำตั้งนานแล้วทำทุกอย่างเสร็จใช่ไหมทำงานบ้านแล้วก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็ไปนั่งเล่นแป๊บหนึ่งแล้วก็มากินข้าว ใส่ไส้กรอกไปอร่อยมากเลยอะ กรอบมาก อร่อยไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงพัดลมไหมตอนนี้ร้อนมาก อร่อยรสชาติเขาก็จะมีแบบ ความแบบ เค็มๆเปรี้ยวๆนิดนึงของไส้กรอกแล้วก็มี ความ หอมพริกแกงแล้วก็หอมไอ้ใบเนี้ย ใบมะกรูดซอยนี่เลย อร่อยมาก เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ ต่อไปเราจะกิน ไอเดียเอาไข่ออนเซ็นก่อนเนาะ ท้องว่าง เนี่ยเราชอบกินแบบเนี้ย ดูดิดูดิ มันหวานมากเลย ทำแบบเนี้ยไข่ขาวมันหวานนะ อร่อยมาก ต่อไปเราจะกินชะอม ชะอมอ่ะช่วยเรื่องขับถ่ายนะช่วยระบายท้องได้ดีมาก ที่จริงเราไม่ต้องแบบ เอาก้านเขาออกก็ได้นะแบบ ลวกไปเลยทั้งก้านแต่ว่าเพื่อความสะดวกสบายของเราในการกินใช่ไหมเราก็ เอาใบออกจากก้านก่อนน้ำพริกแบบทำแบบข้นๆคลักๆแบบนี้นะ น่ากินนะ น่ากินมาก จะเป็นยังไง น่ากินมาก อร่อย อร่อยมาก บางคนกินชะอมแบบชะอมสดอ่ะกับส้มตำอ่ะก็อร่อยนะมันจะไปแบบ กลิ่นคล้ายๆแบบ รสชาติมันจะเหมือนแบบกระถินหน่อย มันแบบแต่บางคนอ่ะ แพ้กลิ่นนะพี่ที่รู้จักกันอ่ะแพ้ชะอมนะได้กลิ่นไม่ได้เลยนะเขาก็จะแบบเวียนหัววูบวาบ บางคนอ่ะเหม็นเหม็นจริงนะเพราะว่ากลิ่นเขาแรง อร่อย แป้งแช่เย็นๆอุ้ย แป้งหวานมาก วันนี้งานบ้านเยอะมากจะเป็นลม ขนผ้าห่มขนผ้าปูที่นอนมาซักปลอกมงปลอกหมอนขนมาซักหมดเลย แล้วก็ทำความสะอาดบ้าน เกือบจะทุกซอกทุกมุมแต่ก็ไม่ทุกซอกทุกมุม ของที่เยอะที่สุดก็คือในครัวคุณก็จะเห็นทุกคนก็จะเห็นวิวใช่ไหม ในครัวเป็นแบบ พื้นที่ที่แบบของเยอะมากไม่รู้จะเก็บยังไงเพราะว่าซื้อแต่ของเข้า ซื้อแต่ของเข้ามาแล้วก็ไม่มีที่เก็บ อร่อย หอมมาก พริกป่นอ่ะ ป้าเราตำเองกลิ่นจะหอมแล้วก็แบบ ไม่ผสมอย่างอื่นใช่ไหมถ้าแบบ พริกที่เขาแบบขายตามตลาดใช่ไหม บางที่เขาผสมนะผสมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ผสมกับพริกที่มันไม่ได้เผ็ดมากแล้วพอมันเอามาผสมรวมกันใช่ไหม มันก็จะทำให้รสชาติพริกอ่อนลงเนาะแต่เราต้องการพริกที่เผ็ดๆล้วนๆเลย นี่ หอมอร่อยมากพริกอะ เผ็ดอร่อยอะ กินข้าวทอด อ่ะลูกเราชอบมากเลยเนาะ เขาเป็นคนกินยากใช่ไหมทำข้าวทอดให้กินอ่ะกินเยอะมากกินแบบหลายก้อนเลยถ้าเปรียบเทียบกับกินข้าวใช่ไหมเขากินข้าวเป็นชามได้ ถ้าแบบทำให้เขากินอ่ะก็จะพยายามจะใส่แบบไข่หมูแล้วก็ผักเข้าไปใช่ไหมแล้วก็มี ข้าวที่เป็นคาร์โบไฮเดรตอยู่แล้วแบบพยายามให้สารอาหารเขาอ่ะครบอยู่ในก้อนเดียวแต่มันจะไม่ตรงที่ว่า เขาเป็นอาหารทอดเราก็จะไม่ทำให้เขากินบ่อยคลิปอะลงหลายคลิปที่เป็นข้าวทอดแต่ว่าเราไม่ได้ทำทีทุกวันนะ2 วันแล้วก็เว้นอะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่งจะประมาณวันสองวันอย่างเงี้ย ประมาณนี้เลย มันเป็นของทอดด้วย ถ้าแบบ ไม่สบายใช่ไหมก็จะคันคอ แล้วก็พยายามทำแบบ ให้มันสะเด็ดน้ำมันที่สุด อร่อยช่วงนี้อยากลดความอ้วน อยากลดมากเลย ช่องเนี้ยเคยทำคลิปไว้ใช่ไหมว่า ทำ IF เราลดไปประมาณ6 โล 7 โลอะไรอย่างเงี้ยแต่วันเนี้ยมาทำคลิปกินไปตะเวนกินน้ำหนักพุ่งจ้า ก็เลยแบบ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าแบบจะลดจริงจังอะทำเมนูคลีนดีไหม ทำเมนูคลีนแล้วก็ ทำ IF กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องไป ศึกษาใหม่กับโค้ชละเพราะว่าครั้งที่แล้วที่ลดไปใช่ไหม ปรึกษาโค้ชแล้วก็ทำตามที่โค้ชแนะนำแล้วก็มันลดได้จริงเพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันเป็นการลดแบบ very low carb เลยนะแบบกินผักเยอะมากแล้วก็กินโปรตีนให้เพียงพอต่อวัน เขาเรียกว่าอะไรนะกินโปรตีนให้เพียงพอกับร่างกายของเราต่อวัน สารอาหารก็ครบนะที่เราลดเราไม่ได้ลดแบบผิดๆนะ เราลดให้มันแบบถูกต้องแล้วก็กินอาหารให้ครบตามที่ร่างกายเราต้องการนะมันลดได้จริงๆนะทุกคนถ้าเราแบบควบคุมอาหารได้แบบ เลือกกินแบบไม่กินมันไม่กินทอดแล้วก็กิน carb แบบน้อยลงไม่ใช่ว่าไม่กินเลยนะ carb อะต้องกินนะแต่ว่ากินให้มันน้อยลง มันช่วยได้มากเลยงดพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรผงชูรสน้ำตาลน้ำปลานี่ก็มีแบบผงชูรสนะ ไม่รู้จะเมาเรื่องอะไรวะจริง อันเนี้ย ใช้น้ำปลาตาเป่าฮื้อ อร่อยมากเลยอะน้ำปลาตาเป่าฮื้ออะแล้วก็แบบโซเดียมต่ำด้วยนะ วันๆทำงานบ้านแล้วแบบ งานบ้านทำเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จ ทำอยู่นั่นแหละนี่ถ้าเกิดทำจริงๆนะยังไม่เสร็จนะในครัวก็คือต้องแบบ เนี่ยในครัวนี่วันหนึ่งก็ไม่เสร็จ เดี๋ยว ทำคลิปทำความสะอาดในครัวบ้างดีกว่า น่าจะ สักประมาณ2วันเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะทุกคนกินไปด้วยคุยไปด้วยคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้นะก็คอมเมนต์นะคะฝากกดไลค์ด้วยนะอย่าลืมถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe นะคะกด Subscribe ให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ